ตำรวจไทยเกียรติเราฝังในใจ ยืนหยัดไปเพื่อปก
จเรมีไว้ก็เพื่อที่จะบอกให้มันเป็นแนวทางเดียวกันทั้งประเทศนั่นแหละครับ
พันตำรวจโทกฤษ ภูวิจิตร รองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเสลภูมิครับ
โอเค ไม่เป็นไรพี่พิชิตโอเคพอละจบรู้ละรู้จักกันละ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะชมสโอเค นี่อะไรเนี่ย นี่อะไรเนี่ย เหรอ เพิ่งเคยเห็นระฆังเนี่ยแต่ก่อนมันยังกิ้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 งเนี่ย อ๋อนี่เป็นระฆังอันนี้ อันนี้คือที่เคลียร์ อ๋อ ประหยัดไปได้เยอะเลยเดี๋ยวรอพุ่มกับน้องเขาก่อน จะได้มีรูปด้วยกัน ยืนแถวรอนานยังอะพี่
อาวุธเอื้อเฟื้อ
รอนานยัง ไม่นานเนาะ
ต่อหน้าที่
โอเคเดี๋ยวรอท่านพุ่มกับน้องมาด้วย
กรุณาปราณี ต่อประชาชน
ต้อง แสดงความเคารพ
อดทนต่อความเจ็บใจ
รองผู้บังคับการกองตรวจราชการ
ไม่หวั่นไหวต่อความลำบาก
4 สำนักงานจเรตำรวจ
ไม่มักมาก
ตรงหน้า
ไม่หลงในลาภ
วิ่ง ยกอก อัพ กระผมพันตำรวจโทจารุวัฒน์อินทเนนรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเสลภูมิเป็นผู้คุมแถวนำกำลังพลมาเข้าที่โรงพลเพื่อตรวจเยี่ยมของจเรตำรวจมีจำนวนยอด80 นายครับ ตึง ตามระเบียบ พัก
โอ้โหเป๊ะมาก เราฝึก LC ด้วยป่ะ
เป็นครูฝึกลงแชทครับ
โอ้โหเห็นไหม นี่ต้องอย่างนี้ นี่ชุดถึงต้องเป๊ะอย่างนี้เอามาฝึกนะน้องเหมือนนั่นน่ะเดี๋ยวพี่ให้ดู
สวป สวปไปไหน
สั่งแถวตรงเหรอลูกเดี๋ยวถอดหมวกเลย แล้วก็แถวหน้าเดินมา2 ก้าวเลยลูก นี่ต้องอย่างนี้นะ
หน้า2 9 พับ
กรุณาปราณี ต่อประชาชน
กำลังพล พลบวก
ทนต่อความเจ็บใจ
อัพ
ไม่หวั่นไหวต่อความลำบากไม่มักมากไม่หลงใน
อัพ
โอเค
ลาภ
เอานี่เดี๋ยวหัวทิม เก่งมากน้องนะครับถือว่าเป็น โรงพักที่หัวหน้าหน่วยแล้วก็ ระดับผู้บังคับบัญชาให้ความสำคัญกับพวกเราแล้วก็น้องน้องมาหาพี่หน่อยน้องรัก โอเค นี่จบเรียนในร้อยไปนี่
ไม่ได้จบครับ
เหรออ๋อแล้วอันนี้ไปฝึกที่ไหนมานี่
ฝึกที่ตชดครับ
เหรอแต่ก่อนอยู่ตชดใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ เป๊ะกว่าโรงเรียนในร้อยอีก นะครับลูกอันนี้ข้างหลังเราเป็นอะไรเนี่ยอันนี้เป็นอะไร
อันนี้เป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์
เห็นไหมหันหลังนี่ลูกหันหลังเลย เนี่ยอย่างเงี้ยต้องมีนะ20นะครับจราจร เนี่ยต้องมีอย่างนี้นะพี่ไปทุกโรงพักไม่มีเลย อันนี้ถือว่าน้องโอเคมากเลยแล้วก็ LC ต้องได้ขนาดนี้นะครับ แทบไม่ต้องตรวจโรงพักนี้เลยเพราะพี่เชื่อว่า ถ้ารองผู้กำกับท่านผู้กำกับเนี่ย นะครับถ้าเป็นต้นแบบแบบนี้แล้วเนี่ย นะครับคนที่เดินตามก็ง่ายต่อการปฏิบัติแล้วก็ง่ายต่อพี่ด้วย นะครับถือว่าเป็นต้นแบบที่ดี นะครับถือว่าเป็นโรงพักที่ใช้ได้เลยในระดับต้นๆที่พี่พูดมาเลย นะครับเกือบ 100% น้องโอเคอย่างเงี้ยครบเวลาชาวบ้านเขาเห็นชุดอย่างเงี้ยที่เราใส่ นะครับมันสร้างความเชื่อมั่นให้กับเขา มันทำให้เขาเห็นแล้วรู้สึกว่า ชีวิตเขาไม่ปลอดภัยอ่ะ ซึ่งเรามีหน้าที่หลักเรามีกฎหมายรองรับ นะครับในการทำงานเพราะฉะนั้นแล้วชุดเครื่องแบบการแต่งกายมันคือ first impression มันคือความประทับใจอันดับแรก ชุด นี่ถูกต้องนะลูกนะ ป่าคนนี้ออกมาข้างนอกดิลูกทำไมเราไม่เหมือนคนอื่นล่ะลูก
ที่เป็นธงชาติ
ทำไมคนอื่นเขาเหมือนเราทำไมเราไม่เหมือนนะลูก
เป็นธงชาติ
อันนี้ต้องออกมานะลูก อย่างเงี้ยเนี่ยมือข้างนี้หายไปไหนเลย
มันคนละสีครับผม
คนละสีไม่เป็นไรใส่แบบอย่างนี้ก็ได้อย่างเงี้ยเป็นสีอื่นก็ได้อนุโลมได้
นี่ครับ
ก็ติดไปเลยถอดไว้เลยโถจะได้บอลลี่ดิอนุโลมไปก่อนก็ติดไปเลยถอดไว้เลยโถจะได้บอลลี่ดิ อนุโลมไปก่อนข้างหนึ่งไง
ข้างหนึ่ง มันอยู่อีกคนนึงครับ
ไม่มี
มีแต่มันอยู่อีกชุดหนึ่ง
แต่โดยรวมแล้วดูดีนะ20 20ทั้งหมดกับหลังหัน กับหลังหันเลย ไม่เฉพาะ20ก่อนลูกน้องโทษที ถูกแล้วเราแหละหายไปเลย หันไปเลยลูก ทีเนี้ยกับ นะครับถือว่าเราโอเคนะ ถือว่าเราโอเคนี่ก็ นะครับถือว่าโรงพักนี้ใช้ได้นะครับ ในเรื่องของการแต่งกายในเรื่องของภาพรวม นะครับกับหลังหัน นะครับ ตำรวจเราจะดูว่ามีวินัยไม่มีวินัยเนี่ย ต้องดูจากชุดอย่างเงี้ยนะครับ ชุดที่เราต้องออกไปพบปะกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนจราจร อย่างเงี้ยนะครับออกไปพบปะ ใครไอ้10 ตีใส่คัตชูหรือคอมแบทโล ฮะ เดี๋ยวฝากน้องไปดูนะอย่างน้อยต้องเป็น combat นะเพราะว่าชุดนี้มันเป็นชุดที่เขาออกมาเพื่อให้พวกเราเนี่ยง่ายต่อการปฏิบัติในการทำงานนะครับมันก็เหมือนชุดเล็กเรานี่แหละน้องแล้วก็ไปทำงานอย่างน้อยต้อง combat หรือไม่ก็อย่างน้อยต้องระดับ ของน้องเมื่อกี้อยู่ไหน มานี่มานี่มานี่เนี่ยอย่างน้อยก็เป็นรองเท้าอย่างนี้ก็ได้นะลูกอนุโลมเป็นผ้าใบก็ได้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้องทำงานมันก็จะไม่ต่างอะไรจากชุดเล็กเลยเนี่ยเป็นรองเท้าอย่างนี้ก็ได้ลองถกขึ้นให้พี่ดูหน่อยดิลูก เป็นอย่างนี้เป็นผ้าใบอย่างนี้ก็ได้อนุโลมนะครับแต่ว่าถ้าเป็นให้ดีมันก็หุ้มข้อหน่อยเหมือน combat อะมี combat ไหมน้อง มี combat ก็ใส่ combat มา
นี่
ใน
ซาโลมอนนี่สั่งมาจากไหนอ่ะหรือว่าไปซื้อมาเอง
Shopee ครับ
Shopee ครับผม
Shopee หรือว่า
ไม่พ้น Shopee กับลาซาด้า